ตลาดป่าใหญ่กับภาษีเสือคำราม ป่าใหญ่ที่แสนร่มรื่น สัตว์ทั้งหลายอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข มีตลาดป่าใหญ่ ซึ่งเป็นสถานที่แลกเปลี่ยนผลไม้ ขนม และของเล่นจากทั่วทุกมุมโลก ในตลาดแห่งนี้มีตัวละครหลักอยู่สี่ตัวคือ ไผ่ เสือคำราม เจ้าแห่งตลาด เป็นผู้เก็บค่าผ่านทางและภาษี เส หมี ฮัก พ่อค้าขนมหวาน นำเข้าช็อกโตกตะแลดจากป่าหิมะ เบอร์ ลิงปิงป่อง พ่อค้าของเล่นจากป่าไผ่ เจ กระต่ายจ๋า คุณแม่ลูกอ่อนที่ชอบซื้อของดีราคาถูกจากตลาด เว วันหนึ่ง เสือคำรามประกาศเสียงก้องกลางตลาดว่า เว ข้าจะขึ้นภาษีของที่มาจากต่างป่า เพราะของพวกนั้นมันมากเกินไป ทำให้ของในป่าเราขายไม่ออก เมื่อข่าวนี้กระจายออกไปหมีฮักกับลิงปิ๊งป่องต่างหน้าเสีย เพราะขนมและของเล่นของพวกเขาล้วนแต่นำเข้ามา และราคาจะต้องขึ้นสูง จนเด็กๆในป่าอาจซื้อไม่ไหว กระต่ายจ๋าที่เคยซื้อช็อกโกแลตไวท์ฮัดเดดแลดให้ลูกน้อยเป็นประจำ เริ่มลังเล เพราะราคาขึ้นไปถึงเท่าตัว ไม่นาน ตลาดป่าใหญ่เริ่มเงียบเหงา ของนำเข้าหายาก แค่เสร็จของในป่าก็ยังไม่ทันผลิตพอโหเด็กๆไม่มีของเล่น ชูกระต่ายน้อยต้องนั่งเศร้าใต้ต้นไม้ฮ่าวันหนึ่ง ลิงปิ๊งป่องเสนอว่า ทำไมเราไม่สร้างโรงงานของเล่นในป่าเองล่ะ ว่าหมีฮักก็เสนออีกว่าเพร์งั้นข้าจะเริ่มปลูกโกโก้ในป่าของเรา เสือคำรามเห็นความร่วมมือที่น่ารักของเหล่าสัตว์ก็เริ่มใจอ่อน ลา ถ้าเช่นนั้นข้าจะลดภาษีให้สำหรับของที่ช่วยให้ป่าเราเติบโต และจะส่งเสริมการผลิตภายในป่ามากขึ้น ไม่นาน ตลาดป่าใหญ่ กลับมาคึกคักอีกครั้ง สินค้าในป่าถูกลง คุณภาพดี เน้อสัตว์น้อยใหญ่มีงานทำคิวเด็กๆได้ของเล่น 2 เสือคำรามก็ได้รับคำชื่นชมในความยืดหยุ่น ลี ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ การเก็บภาษีต้องมีดุลยภาพ ระหว่างการปกป้องภายในกับการเปิดรับภายนอกไส้การร่วมมือและปรับตัว คือกุญแจสำคัญที่ทำให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข